สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับบ่อปลาที่เราได้ปรับปรุงไปนะครับ ลองมาดูกันครับ ขั้นตอนนี้ก็ทางช่างกำลังตัดไม้แบบนะครับ เพื่อจะไปเข้าแบบกับช่องกรอง นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ พื้นเราได้ทำการเทใหม่นะครับ แล้วก็ ฝักสะดือเรียบร้อย อ่ะ อันนี้รูปเข้าแบบเสร็จแล้วนะครับ เทเสร็จเรียบร้อยครับ ก็วันนี้มาครบทีมนะครับ วันนี้มาครบทีมแล้ว จะมาแกะแบบ แล้วก็ล้างทำความสะอาดกัน แกะแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะล้างครับ ล้างทำความสะอาด แล้วก็จะมีแช่น้ำส้มนะครับ แช่หัวน้ำส้มเพื่อให้ปรับ พี เอช ของบ่อ ตอนนี้ก็ลูกค้าขอให้ กั้นช่องน้ำตกให้ด้วยนะครับ เพราะของเดิมก็คือล้นไปเลย น้ำตกปุ๊บล้นลงบ่อเลยนะครับ เราได้ทำการฝักท่อฝักสะดือแก้ช่องกรองให้มีระบบลอดล้นนะครับ มีสะดือ นะครับ ขั้นตอนก็ตอนนี้ปล่อยน้ำแล้วนะครับ วัดค่า พี เอช แล้วได้นะครับ ลงปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอน้ำเติมก่อนนะครับ ภาพช่องกรองครับ น้องปลา ตอนนี้ก็แค่รอน้ำนะครับ รอน้ำเติม ก็จะรันระบบได้แล้ว skimmer มีให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ปรับปรุงไป จากเดิมเนี่ยบ่อไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือเป็นบ่อโล้นๆ แล้วก็ลูกค้าใช้เป็นระบบกรองนอก อันนี้แค่ test น้ำตก นิดๆนะครับ ยังไม่ได้เปิดแรง ทำฝากรองให้เรียบร้อยครับ ปิด ตอนนี้ก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้ามายืนดูครับ ก็ให้เวลานิดนึงนะครับ บ่อ ถ้าอาจจะประมาณสักเจ็ดวันตะไคร่ถึงจะขึ้นนะครับ เนี่ยครับ น้องปลาก็มีระบบกรองที่ดี ไม่ต้องน้ำขุ่นเหมือนเดิมนะครับ ปกติคือมองไม่ค่อยเห็นปลาเลย แล้วก็ทำความสะอาดยาก ระบบกรองแบบนี้ก็ทำให้เราเนี่ยล้างง่ายครับ ใช้เวลาไม่นาน ถ้าบอกแค่นี้เนี่ย ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จครับ น้องปลาว่ายเลยว่ายร่าเริงเลยครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง ห้า แปด แปด สาม นะครับ ช่างปอม รับทำบ่อปลาคราฟเชียงใหม่ครับ หรือท่านใดสะดวกแอดไลน์ แอดไลน์ผมได้ที่ ไอ โอ อาร์ โอ เอส เจ็ด เจ็ด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีวิดีโอต่อไปผมจะมาลงให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ